สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ถ้าใครยังจำได้เนี่ยผมเคยพูดคอนเทนต์เกี่ยวกับพวก AMG ใช่ไหมเป็นสำนักแต่งคู่บุญนะครับของค่ายรถเบนซ์เนี่ย แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับสำนักคู่บุญอีกแล้วนะครับ ที่ว่าอยู่ควบคู่กันมากับค่ายรถยนต์ค่ายหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือค่ายรถยนต์ Porsche นะครับ หลายๆคนเนี่ยคงจะรู้แล้วว่าถ้าผมพูดมาเนี่ยว่ามันเป็นค่ายที่อยู่กับ Porsche มานมนานนะครับ มันคืออะไรนะครับ นั่นก็คือ RUF นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ RUF นะครับ RUF คืออะไรนะฮะ ประวัติเป็นยังไงนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าแบบคร่าวๆให้ทุกคนฟังนั่นเองนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้เห็น RUF ในประเทศไทยแล้วนะ ไม่เชิงว่าเป็นรถทั้งคันนะครับ แต่อาจจะเห็นแบบเป็นชุดแต่งนิดหน่อย ใส่ล้อมันหน่อย ใส่ป้าย RUF มาหน่อย กันชนน่องกันชนหน้าท่อ RUF อะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้ว RUF เนี่ยคือการผลิตรถทั้งคันนะครับที่ใช้แพลตฟอร์มของ Porsche เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ามาพัฒนาเองหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายในนะครับ เป็นเครื่องเป็นอะไรนะครับ RUF ทำขึ้นมาเองทั้งหมดนะครับ จึงเปลี่ยนเป็นยี่ห้อของตัวเองเลยนะครับ ไม่ใช่ใช้คำว่า Porsche แต่อย่างใดนะ แต่แค่ยังมีแบบโครงสร้าง มีแบบรูปลักษณ์ที่เหมือนกับ Porsche เท่านั้นเองนะครับ RUF เนี่ยเริ่มต้นแล้วจริงๆนะครับ เป็นบริษัทที่เกิดมาจากการเป็นปั๊มน้ำมันมาก่อนนะฮะ แล้วก็ได้ขยายธุรกิจนะครับ เป็นธุรกิจรถบัสเนี่ยโดย Alois Ruf นะครับ ไม่รู้อ่านชื่อถูกป่ะนะ ทีนี้เนี่ยธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากนะครับ Alois Ruf Senior เนี่ยก็เป็นคนรวยท่านหนึ่ง แต่ว่าคนที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทั้งหมดเนี่ยนั่นก็คือลูกชายของเขานะครับ หรือว่า Alois Ruf Junior ครับ เพราะว่าเขาเนี่ยสนใจในรถสปอร์ตเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็รถที่เขาหลงไหลเป็นที่สุดเนี่ยนั่นก็คือรถ Porsche นั่นเองนะครับ เขาจึงเริ่มนำเอารถสปอร์ตนะครับ อย่าง Porsche เนี่ยมาฟื้นฟูนะครับในโรงรถของตัวเองเนี่ยจนสักพักหนึ่งเนี่ยคนมันเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยทำไมทำแล้วมันสวยทำไมทำแล้วมันแรงขึ้นวะขับดีขึ้นกว่า Porsche อีก Alois Ruf Junior เนี่ยก็เลยเอาวะงั้นกูเปิดของกูเองเลยละกันนะครับ ก็เลยทำเป็นธุรกิจให้บริการแล้วก็ฟื้นฟูรถยนต์ Porsche อย่างเดียวเลยเนี่ยในโรงรถของพ่อเขาเลยนะครับ ซึ่งพอเขาอายุได้ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ย Alois Ruf Senior หรือว่าพ่อของเขาเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงไปนะครับทำให้ Alois Ruf Junior นะครับเข้ามาควบคุมธุรกิจนะครับแล้วก็อ่ากูเลิกทำและเลิกทำปั๊มน้ำมันพ่อนะครับแล้วก็มุ่งเน้นไปที่ความชอบของเขาล้วนๆเลยนะครับกับยานยนต์ Porsche นั่นเองนะครับเขาได้บอกไว้อีกด้วยนะครับว่ารถที่เขาชอบมากๆเนี่ยต้องเป็น Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะฮะ และในเวลาต่อมานะครับ Ruf เนี่ยก็ได้ให้กำเนิดรถที่สร้างชื่อเสียงระดับโลกเอาไว้นะครับ เรียกได้ว่าคนที่เข้าถึง Porsche ที่เริ่มแบบลึกขึ้นมาเนี่ยจะชอบแต่งเป็นตัวนี้กันนะครับ หรือว่าพยายามที่จะสรรหาตัวนี้ไว้ในครอบครองกันเลยทีเดียว ซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะหายากมากพอสมควรนะครับ กับ Ruf ซี ที อาร์ Yellow Bird นั่นเองครับ Yellow Bird เนี่ยเป็นรถที่มีชื่อเสียงดังมากนะครับ ดังกระฉ่อนโลกนะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่า เฮ้ย Ruf ซี ที อาร์ มันแปลว่าอะไรนะครับ นั่นก็คือ Ruf ซี ที อาร์ เนี่ยมันคือรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นั่นแหละ มันหน้าตาเดียวกันนะ แต่ว่าใน Ruf เนี่ยจะชื่อรุ่นว่า ซี ที อาร์ นะครับ ตัว C เนี่ยมาจากคำว่า Group C ส่วน T เนี่ยคือ Turbo นะครับ แล้วก็ Ruf Yellow Bird เนี่ยตัวที่ทาง Ruf ได้นำมาสร้างเนี่ยนั่นก็คือแพลตฟอร์มของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ในโมเดล เก้าสามศูนย์ นะครับ เครื่อง Boxer สามพันสองร้อย นะครับ แต่ Ruf มองว่ามันยังไม่เพียงพอครับ เขาได้นำเครื่องของตัวเองนะครับ ที่เขาพัฒนาเองเนี่ยจากเครื่องยนต์ สามพันสองร้อย เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สามพันสี่ร้อย นะครับ แล้วยัดเทอร์โบเข้าไปอีก สอง ตัวนะครับ เป็น สามพันสี่ร้อย twin turbo นะครับ โคตรแรงครับ โคตรแรง คิดดูนะครับ Porsche เก้าสามศูนย์ เนี่ย แต่ว่าแรงม้าเนี่ย สี่ร้อยหกสิบ กว่าแรงม้าครับ โอ้โห โคตรแรง เขาบอกว่าวิ่งได้top speed สูงสุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอ้โห มันแรงอะไรขนาดนั้นวะ แบบสมแล้วอ่ะที่ Yellow Bird นี่คือแบบชื่อเสียงชื่อดังกระฉ่อนโลกนะครับ เพราะว่าที่ดูว่าขนาดในยุคนั้นน่ะ แบบปี เจ็ด กว่าปี เจ็ดสิบ นะ แต่ว่าคือแรงมาก ซึ่งทว่าใครถ้าพอได้ตามข่าวของค่าย Ruf เนี่ย Ruf ได้ทำการกำเนิดใหม่อีกครั้งนะครับ ของ Yellow Bird เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นี้เองนะครับ แต่ว่าใช้ Porsche ในแพลตฟอร์ม เก้าหกสี่ นะครับ มาทำในปีใหม่ด้วยไง แต่ว่าใช้รถเก่ามาทำให้ใหม่แบบรีเมคใหม่หมดทั้งคันนะครับ แล้วเขาก็ตั้งชื่อว่า สองพันสิบเจ็ด Yellow Bird นั่นเองนะครับ สวยมากๆเลยคันนี้เนี่ยคือใหม่หมดทุกชิ้นนะ ไม่มีอะไรที่เก่าเลย มีแต่รูปทรงเนี่ยที่ดูเป็นรถคลาสสิกนะครับ ซึ่ง สองพันสิบเจ็ด Yellow Bird เนี่ยใช้พื้นฐานแบบ monocoque ด้วยก็คือ โอ้โห ยังกับรถ เอฟ วัน น่ะแต่ว่ามาอยู่ในรถที่เป็นรูปทรง Porsche นะครับ คือมันเท่มากๆนะฮะ เครื่องยนต์ สามจุดหก ลิตรนะครับ เทอร์โบคู่อีกแล้วนะฮะ แต่ว่าปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับทุกคน เทคโนโลยีมันก็ก้าวไกลมาก ทำให้ Yellow Bird มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ แรงม้านะครับ คือ โอ้โห เฮีย นี่คือแบบสุดยอดอ่ะ คือเท่าๆกับ จี ที ทู อาร์ เอส เลยนะ เจ็ดร้อย แรงม้า เกียร์ธรรมดา หก speed นะครับ ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สามจุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ Ruf ไม่ได้มีดีแค่ Yellow Bird เท่านั้นนะครับ ซึ่งมันยังมีอีกคันหนึ่งเนี่ยที่สร้างชื่อเสียงให้แก่วงการ Ruf มาแล้วนะครับ นั่นก็คือ Ruf ซี ที อาร์ ทู ครับ Ruf ซี ที อาร์ ทู คันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีพื้นฐานมาจาก เก้ เก้าเก้าสาม Turbo นั่นเองนะฮะ แต่ว่า Ruf เนี่ยได้นำมาพัฒนานะครับ โดยการจับใส่เครื่องใส่ part อะไรที่เป็นของตัวเองทั้งหมดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดหก เทอร์โบคู่อีกแล้วนะครับ คือมีเทอร์โบทุกคันน่ะศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาต่ำกว่า สามจุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ทำความเร็วสูงสุดเนี่ยได้มากกว่า สองร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ หรือว่า สามร้อยห้าสิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นที่ฮือฮาว่า เอฟ ห้าสิบ ของ Ferrari เนี่ยที่เป็นแบบรุ่นชูโรงเลยนะของ Ferrari เนี่ยวิ่งได้ความเร็วสูงสุดนะครับ สองร้อยสี่ ไมล์ต่อชั่วโมงก็คือน้อยกว่า Ruf ซี ที อาร์ ทู คันนี้ซะอีกนะครับ รวมถึง Jaguar เอ็กซ์ เจ สองสองศูนย์ ที่เคยเป็นรถที่เร็วที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยกับ สองร้อยสิบสาม ไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยก็ยังแพ้เจ้า Ruf ซี ที อาร์ ทู นะครับทำให้ Ruf ซี ที อาร์ ทู ในตอนนั้นนะครับขึ้นแท่นว่าเป็นรถ production car ที่เร็วที่สุดในโลกในยุคนั้นเลยนะครับ แต่ครับแต่มีอีกแล้วนะครับตำนานยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่า Ruf เนี่ยได้เคลมไว้ว่ากูเนี่ยวิ่งได้แค่ สองร้อยสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้นแหละแค่ สามร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองแบบธรรมดา แต่ว่าคนที่เอาไป test นะครับลองเอาไปวิ่งจริงๆนะครับวิ่งได้ สองร้อยสี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับคือเกือบ สามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะคือมันสุดยอดมากนะครับคือเกือบอ่ะไอ้พูดกันดีๆแบบอีกนิดก็คือเกือบจะ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วอ่ะมันก็คือรถไฮเปอร์คาร์คันหนึ่งเลยนะครับคือแบบกูก็รถแบบหน้าตา Porsche เก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะแต่ว่าถูวิ่งระดับไฮเปอร์คาร์เลยนะครับทำให้ McLaren เอฟ วัน เนี่ยเห็นแบบยอมไม่ได้ต้องผลิตรถมาสู้เลยนะครับก็เลยเกิดมาเป็น McLaren เอฟ วัน เพื่อมาสู้กับไอ้ Ruf ซี ที อาร์ ทู คันนี้นะฮะซึ่งก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการแนะนำตำนานของ Ruf นะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ย Ruf ก็ยังได้ทำการพัฒนารถอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีชุดแต่งอะไรที่แบบออกมาให้สำหรับสาวก Porsche เนี่ยถ้าอยากใส่เนี่ยก็ซื้อใส่กันได้นะครับชุดแต่ง Ruf สวยเท่ผมชอบมากเลยนะฮะแค่ติดตรงที่ไม่มี Porsche เท่านั้นแหละไม่งั้นก็ใส่ไปซะแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ